สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้ที่เราจะใช้เวลาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน จากพระธรรมสองทิโมธีบทที่สองข้อสิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดกล่าวว่า จงให้เขาทั้งหลายระลึกถึงข้อนี้และกำชับเขาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าไม่ให้โต้แย้งกันเรื่องถ้อยคำซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลยแต่กลับทำลายพวกคนฟังจงอุตส่าห์ถวายตัวท่านเองที่พระเจ้าทรงรับรองแล้วแด่พระองค์เป็นคนงานที่ไม่ต้องอับอายสอนพระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง จงหลีกเลี่ยงคำพูดที่ไร้คุณธรรมและโง่เขลาเพราะคำพูดอย่างนั้นจะนำคนไปสู่ความอาธรรมมากยิ่งขึ้น และคำพูดของพวกเขาจะแพร่ออกไปเหมือนแผลเนื้อร้าย คนพวกนั้นมีฮิเมเนอัสกับฟิเลทัสรวมอยู่ด้วยทั้งสองคนนั้นหลงไปจากความจริงโดยกล่าวว่าการเป็นขึ้นจากตายนั้นผ่านไปแล้วเขากำลังทำให้ความเชื่อของบางคนไขว้เขวไปแต่ว่ารากฐานอันแข็งแกร่งของพระเจ้าตั้งมั่นอยู่และปรากฏคำจารึกดังนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักบรรดาคนของพระองค์และให้ทุกคนที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าละทิ้งความชั่ว ในบ้านหลังใหญ่ไม่ได้มีแต่ภาชนะทองและภาชนะเงินเท่านั้นแต่มีภาชนะไม้และภาชนะดินด้วยบางอย่างนั้นเป็นภาชนะพิเศษบางอย่างก็เป็นภาชนะธรรมดาถ้าใครชำระตัวเองให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้เขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้วเหมาะที่เจ้าของจะใช้ให้เป็นประโยชน์และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง ในพระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลได้กำชับทิโมธีนะคะแล้วก็เตือนผู้เชื่อด้วยนะคะว่า อย่าโต้เถียงในเรื่องยิบย่อยที่ไม่สำคัญ เพราะว่าการโต้เถียงกันเช่นนี้ที่จะทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายและไร้ประโยชน์แล้วก็เป็นอันตรายที่อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็จนถึงขั้นแตกแยกด้วย ซึ่งเรื่องยิบย่อยที่ไม่สำคัญตรงนี้คือเป็นสิ่งที่ผู้สอนเท็จนะคะในเวลานั้นที่เขามา เกี่ยวข้องในคริสตจักรของที่อาจารย์ทิโมธีอยู่เขาหยิบเอาเรื่อง ยุมหยิมมาเป็นประเด็นแล้วก็ทำให้เกิดปัญหา แล้ว ผู้ที่ไม่รู้ไม่เข้าใจพระวจนะก็เกิดความไม่เข้าใจก็มีการไปโต้เถียงกันอีก สำคัญที่สุดก็คือการต้องสร้างชีวิตบนพระวจนะของพระเจ้า ให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต นะคะ พระเจ้าจะตรวจสอบเราว่าเราเป็นคนงานประเภทไหน จากพระวจนะ และด้วยพระวจนะนั้นก็บอกเราได้ด้วยว่าเราดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า แล้วก็ปฏิบัติพระเจ้าอย่างไรด้วย เพราะฉะนั้นสำคัญมากที่เราต้องใช้เวลาอ่านใคร่ครวญแล้วก็ศึกษาพระวจนะอย่างสม่ำเสมอ ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะถูกชักนำหรือว่า ทำให้เราละเลยจากพระวจนะ แล้วก็วัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ บางอย่างที่เป็นความรู้ความเข้าใจในชีวิตคริสเตียนของเรานะคะ เราต้องค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาให้ลึกซึ้งมากขึ้น ถ้าเราไม่เข้าใจเรามีคำถาม เราปรึกษาอาจารย์ถาม อาจารย์หรือว่าเราศึกษาเพิ่มเติมเองด้วยตัวเราให้เวลากับการศึกษาพระวจนะเยอะขึ้นนะคะ เราต้องไม่นำหลักข้อเชื่อในพระคัมภีร์เนี่ย มาสอดคล้องกับความคิดหรือสนับสนุนความคิดของเรานะคะ ถ้าทำอย่างนั้นก็เท่ากับว่าเรายกตัวขึ้น นะเท่ากับพระเจ้าเลย แต่ว่าความเชื่อของเราจะต้องสอดคล้องไปกับพระวจนะของพระเจ้า ในตอนนี้อาจารย์เปาโลก็บอกว่ามีอยู่สองคนใช่ไหมคะ คือ ฮิเมเนอัสกับฟิเลทัสสองคนเนี้ย พวกเขาอะนะคะ มีคำสอนที่เทียมเท็จก็คือเขาเชื่อว่าเมื่อคนคนหนึ่งมาเป็นคริสเตียน ก็บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ แล้วก็นั่นก็เป็นการเป็นขึ้นจากตายเพียงอย่างเดียวที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเขาถือว่าการตาย นะการเป็นขึ้นจากการตายเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์และเป็นเรื่องของจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องของกายภาพ แต่ว่าไม่ใช่อาจารย์เปาโลสอนอย่างชัดเจนนะคะว่า วันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมานะผู้เชื่อจะเป็นขึ้นมาจากตายทั้งร่างกายและจิตวิญญาณแล้วก็จะได้อยู่กับพระคริสต์ชั่วนิรันดร์ นี่เป็นสิ่งที่สองคนนี้สอนเท็จแล้วก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นที่นั่น ในปัจจุบันนี้เราก็มี สังคมความคิดหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เราอยู่ร่วมเนี่ยนะคะหรือการดำเนินชีวิตในโลกที่ศีลธรรมเสื่อมถอย นะคะเรื่องของการสมรสเท่าเทียมหรือไม่ว่าเป็นเรื่องของ การดำเนินชีวิตนะคะตาม สิทธิของส่วนตัวเท่านั้น นะคะ ไม่ว่า โลกนี้ศีลธรรมจะถอยหลังเสื่อมถอยไปยังไงแต่ว่าความจริงของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยสั่นคลอนแล้วก็ไม่เคยจืดจางลงไปเลย สำคัญคือเราติดตามความจริงของพระองค์ พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา และในตอนนี้นะคะในข้อที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อาจารย์เปาโลก็ กำชับทิโมธีอีกว่าให้เราเป็นคนประเภทที่พระเจ้าจะใช้งานที่มีเกียรติในชีวิตของเราได้ด้วย โดยอาจารย์เปาโลได้ยก ตัวอย่างนะคะจากของใช้ในบ้านว่า ในบ้านหลังหนึ่งๆเนี่ยนะคะมีภาชนะมีอุปกรณ์หลายๆอย่าง มีทั้งจากที่ทำจากทองจากเงินจากไม้หรือจากดิน ไม่สำคัญว่ามันต่างกันที่วัสดุทำจากอะไร แต่สำคัญตรงที่ว่าทุกภาชนะสามารถทำให้เป็นภาชนะที่พิเศษได้ เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกเราว่าหากเราอยากจะเป็นภาชนะพิเศษก็ต้องเป็นภาชนะที่ชำระตัวจากสิ่งที่เป็นความชั่วสิ่งที่เป็นความบาปสิ่งที่เป็นวิธีคิดทัศนคติวิธีพูดหรือมุมมองที่ไม่ถูกต้องกับพระคัมภีร์และต้องชำระให้สิ่งเหล่านี้บริสุทธิ์ และพระเจ้าผู้ทรงรู้จักเราดีที่สุด พระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของภาชนะก็คือเจ้าของชีวิตของเราพระเจ้าจะเป็นผู้นำเราเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์เราที่เป็นภาชนะเตรียมชีวิตที่เป็น ภาชนะที่ดีเป็นภาชนะที่พระเจ้าพอพระทัยและพระเจ้าจะหยิบเราไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดผลดีแล้วก็ให้เกิดผลดีสูงสุดด้วยเพื่องานของพระเจ้า ในพระคัมภีร์โรมบทที่สิบสองข้อสองก็บอกกับเราบอกว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม น้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือต้องการให้เราแยกแยะได้แล้วว่าอะไรดีอะไรชั่ว ซึ่งสิ่งนี้ดูเหมือนไม่ยาก แต่การจะ แยกว่าอะไรดีและอะไรดีกว่าและอะไรดีที่สุดนั้น เป็นสิ่งที่เราต้อง พิจารณาคิดเลือกให้ดีมากยิ่งขึ้นทุกๆวัน หากทุกวันนี้เราก็เป็นภาชนะที่พระเจ้าใช้ได้อยู่แล้วในบางจุดในบางด้าน แต่อย่าให้เราหยุดอยู่แค่ในระดับที่ แค่นี้หรือสูงแค่นี้หรือดีแค่นี้แล้วแต่ให้เราไปที่ระดับที่สูงขึ้นดีขึ้นยอดเยี่ยมขึ้น แล้วก็ยอมให้พระเจ้าใช้เราเป็นเครื่องมือตามพระประสงค์ของพระองค์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ได้ให้เราได้เข้าใจในความจริงในชีวิตของเราในการติดตามพระองค์ในการรับใช้พระองค์ในการปฏิบัติพระองค์นั้น สำคัญที่ชีวิตของเราต้องได้รับการชำระที่บริสุทธิ์อยู่เสมอทุกวันและทุกวัน ขอพระองค์ทรงใช้เรา และเมื่อเราเป็นภาชนะที่พระเจ้าต้องการใช้ขอพระเจ้าช่วยให้เรามีกำลังที่จะเป็นผู้ที่เตรียมตัวเองเตรียมภาชนะนี้ให้พระองค์ใช้ทุกวันและทุกวันขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน